สิบข้อดีของการออกรถที่ชัวร์อำนาจเจริญมีอะไรบ้างไปดูกันเลย รถทุกคันต้องผ่านการตรวจเช็คถึง สองร้อยแปดสิบ จุดเลย มีรับประกันการขายนานสูงสุดถึง สอง ปีเลยค่ะ รถที่ชัวร์ไม่มีการชนหนักน้ำท่วมหรือตัดแต่งแน่นอนค่ะ เรามีบริการฝากเซ็นทั่วประเทศค่ะ เรามีดอกเบี้ยที่ถูกและได้ยอดสูงกว่าราคาขายค่ะ เรามีบริการตรวจเช็ครถฝ่ายอะไหล่ตัวถังและสีครบวงจรค่ะ ปุ่มข้าราชการอนุมัติภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ออกรถที่ชัวร์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งถึง สามหมื่น กิโลเมตรเลยค่ะ การันตีไมล์แท้ไม่หมุนไมล์ไม่ย้อมแมวขายอย่างแน่นอนค่ะ ลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถออกรถได้คุยเงื่อนไขฟรีดาวน์ได้ค่ะ รู้ข้อดีของการออกรถที่โตโยต้าของเราหรือยังคะท่านใดสนใจสามารถติดต่อที่เซลล์หญิงได้ หรือจะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมโตโยต้าชัวร์อำนาจเจริญของเรายินดีให้บริการค่ะ